สวัสดีครับ ผมนายบุญส่งเหล็กศักดิ์ ผู้อำนวยการ โรงเรียนราชอนุเคราะห์ ตำบลพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ครับ วันนี้ ผมจะมาพูดเรื่องการใช้สมรรถนะแห่งความสำเร็จ ของผู้บริหารสถานศึกษา ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วย ห้า สมรรถนะ ดังต่อไปนี้ ครับ หนึ่ง การคิด เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สอง ความเป็นผู้นำและการบริหารจัดการ สาม ภาวะผู้นำทางวิชาการ สี่ ความเป็นเลิศส่วนบุคคล และ ห้า การมีส่วนร่วม ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งผมได้ให้ความสำคัญ กับทุกๆด้าน แต่ด้านที่สนใจเป็นพิเศษ ก็คือ การคิดเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม เป็นทิศทาง ยุทธศาสตร์ ของสถานศึกษา และ การเลือกใช้สื่อนวัตกรรม อย่างชาญฉลาด ที่ทำให้เกิดผลประโยชน์ มากที่สุด แก่สถานศึกษา อีกด้านหนึ่ง ที่ให้ความสำคัญมากก็คือ การมีส่วนร่วม ของผู้มีส่วนได้ ส่วนเสีย เป็นการส่งเสริม การรับผิดชอบร่วมกัน ในการพัฒนาสถานศึกษา การบริหารจัดการ ความร่วมมือและเครือข่ายทางวิชาการ ซึ่ง สมรรถนะสมรรถนะเหล่านี้ จะส่งเสริมให้โรงเรียน ราชอนุเคราะห์ ของเรา มีมาตรฐาน มีคุณภาพ สอดคล้อง กับโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ได้อย่างดี ขอบคุณครับ